ลิเกก็มีครับลิเกก็มี เอ้ยพาไปเบิ่งลิเกครับจังหน่อย ลิเกโซ่ว่องนะสิมาประเทศลิเก <laughs> ตู้ลำโพงนี่เป็นตู้ของหยังป่า
RCF
RCF รุ่นไหนครับ
นี่โอ้นู่นเลยนู่นเลยนู่นนู่น นู่นเลย
บ่เห็นนี่ก็โอ้มีแอมไม่ตัวบ่ครับนี่ครับ โอ้เสียงดีครับเสียงกลางดังดีแห้ง
แกะกล่องเลยเนี่ยแกะกล่องเลย
เบียด เบียดบ่ได้ฟังอยู่ว่ามันเปิดเบียดอยู่
สู้สายันเศร้าบ่ได้
โอ้ยผมบ่ได้เฮ็ดแข่งไผเสียยังว่าอยู่
บ่ บัดสายันเศร้านี่คือเสียเรียนเลยครับ
ครับผม
อันนี้เขาเจ้าเซ็ตอยู่สองมือจังได้เรียน
แม่นบ่ครับ
โอ้ยจะไปหากินมินิจิบจิบบ่ได้กินครับ บ่ทันกิน
แม่นบ่ครับ
ไม่ได้เสียงดัง
บ่ได้ครับ
โอ้
บ่ได้ครับ
โอ้ตู้
อันนี้ก็เซ็ตแต่วัน
เสียงกลางดังดีครับผมไปฟังข้างหน้าไหม เออเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวพาไปฟังเบียดครับเดี๋ยวครับ
ได้ละมองลง
มองโลกอยู่ที่ไหน
โดดเลย
โอ้ผมพอหยัดมันโดดบ่ได้ครับ
ไม่มีบันไดเลย
บันไดเพิ่นบ่ให้คนขึ้นนะครับ โอ้แต่ว่าไฟหลายดีครับมักอีดีไฟเสียงสี เดี๋ยวฟังเสียงครับ ไฟขึ้นแอมขึ้นน้อยเดียวเลย เป็นตู้ของ ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง เสียงกลางดังดี อู้ความแตกเลยทั้งไหน เดี๋ยวฟังเพลงไกลๆครับฟังไกลๆครับ เสียงกลางของเอซี่ครับอาเซีย แล้วยางไปฟังหมองนี่เขาครับ สวัสดีครับป๋า เครื่องเสียงมาจากไหนครับนี่ครับ
บางปูครับนี่เจ้าของเครื่องเสียง
บางปูนี่ว่าพี่ป๋าบริษัทของสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เครื่องเสียงมาจากบางปูชื่ออะไรครับป๋า
Final Sound ครับ
คนถามใน มากเลยครับว่าเครื่องเสียงของใครครับ
Final Sound ครับ
ไปนอนซาวครับอยู่ที่บางปูนี่บ่ครับโอ้ครับ เสียงดีครับเสียงผมชอบเสียงกลางเนี่ยครับเสียงดี
ครับผม
เป็น ลำโพงที่มีเป็นตัวนั้นใบกี่บาทครับ
ด้านข้างนะฮะด้านข้างเป็น รุ่น NX 23ใบหนึ่งก็ตก170,000
ใบดึงนี้นะ
ครับผม
ป๊าดขนลุกเลย มีหน้าเสียงดี
ครับแล้วตรง center ตรงกลางก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ RCF
เป็นใบเพิ่งแกะกล่องวันนี้ใช่ไหมครับโอ้
ใช่ครับ ประเทศไทยยังไม่มีใครใช้เลย ตัวนี้เป็นรุ่น
โอ้
HTL 228A
ต้องเป็นเอ
ครับ อันนี้
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งก็จะอยู่ที่150,000
โอ้ใบละ150,000ป๊าดครับไม่มีตังค์ก็ไม่สายไม่ได้ไม่มีปัญญาได้สายแต่ว่ามีปัญญาได้ฟังครับ
ครับผม
ใครที่อยากมาฟังครับมาฟังได้ครับผมฟังนะโอ้ซื้อบูมวนแห้งครับ โอ้ขอบคุณป๋ามากครับผมโอ้ครับผม
ครับ
นี่เครื่องเสียงจากนี่ครับบางปูของเราครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง สุดยอดครับผมชอบเสียงกลางครับ แน่อยู่ครับรายละเอียดครบทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ดเลยครับ โอ้ใบละ130,000 140,000เราจะพาท่านไปชมใกล้ๆนะครับผม เราพาไปดูตู้ใกล้ๆครับ โอ้ ST L28A ดูเบสครับเบส RCF ครับผมโอ้ชัดเจนเลย โอ้เสียงว่ะ นี่คือเสียงเวทีกลางครับโอ้สุดยอดเลยเฮียนนท์ซื้อเปิดเพลงฟังไง ซื้อไม่ใช่นะ
อะไรครับ
ใบละ 17,000 โอ้170,000 170,000เสียงกลาง
เสียงกลางเหรอครับ
ใช่ครับผม เฮียนนท์มาใส่ได้เฮียนนท์มาใส่ได้
ผมขอ ปรึกษาเฮียทรงก่อนนะครับ
เสียงดีครับ มีใช้ของไมดัสครับโปวันครับ มีของหัวทั้งนั้นเลย เราจะพาเบิ้ง บนต่างเครื่องเตือนต่อครับตอนนี้มันเสร็จระบบเสียงเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เสียงยังมาใหม่ครับ นอนในผาวันนี้นอนในผา นอนไหนครับวันนี้ ตอนนี้เป็นการเซตระบบเสียงครับ ที่กลางครับ โอ้รายละเอียดเสียงแน่นอนเลย
แบบกระเดื่องชัดๆหน่อยดิ
<laughs> ตอนนี้อาจารย์เราก็กำลังเซตระบบเสียงครับ โอ้เสียงดีครับ เราจะพาฟังเสียง ไกลๆครับไปดูระบบเสียง ทีมงานมัน สวัสดีครับอาจารย์เอกครับผม อาจารย์เอกอยู่ไสครับวันนี้ครับ ประเด็นสมุทรปราการนะอาจารย์เอก แล้วไปเบิ่งเครื่องเสียงอยู่ทางนี้เพิ่นกำลังเปิดอยู่ครับแต่ฝากไปเบิ่งอีกครับโอ้เครื่องเสียงมาหลายดีครับ สวัสดีครับผม เครื่องเสียงหลายครับ เราไปดูของซีเอ็นครับที่ครับมันกำลังงั่นอยู่ตอนนี้ สวัสดีครับ โอ้เครื่องเสียงครับ ใส่แอมโมซีเอ็นครับตัวนี้ครับ
การนอนแล้วเป็นของพี่ พอตก
เราจะพาไปลิเกครับที่นี่ครับ
แล้วพี่จะพาเธอไปเล่น
ตรงนี้ส่วนของลิเกครับนี่ครับ
เดี๋ยวก่อน
มักหลายลิเกเขาวงเรียบร้อยแล้ว
อะไรวะเล่นตบแผลเอาไม่รู้จักเหรอเขาเล่นยังไงเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่กูไม่เคยเล่นตบแผล
สวัสดีครับ
ไม่รู้จักเหรอเล่นยังไง
อาจารย์เดครับผม
วันทูที่ไปตบแผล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 เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
บริเกครับบริเกครับ มวนครับ อ้าว มีเดือ
คำเดียวว่า
มีเดือเรือความ
น่าเกลียดที่สุดนี่ไอ้เรื่องกลางมุ้งน่ะเป็นของน้อง
คือบางปูครับ
แต่ไอ้เรื่องการนอนเป็นของพี่
โอ้มวนครับมวนมวนมวน
พอตกตีสามยามสี่ พี่จะพาเธอไปเล่นตบแผะ
ของพ่ออนันต์ผู้ทรงครับ
นี่จะพาไปเที่ยวสิงคโปร์หาปลูกบางกะโรตากอากาศจะพาเดินเล่นแถวแถวชายหาดให้น้ำมันสาดเธอแฉะ หากน้องยินยอมว่าตกร่องลูกเราแล้วก็คงระเยอะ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  ถอยไปเดี๋ยวนี้นะ มึงอย่ามาทำอะไรแบบน่าเกลียดน่าเกลียด
ยอมป่ะ
กูไม่ยอมยอมป่ะไม่
โอ้ อาจารย์เมื่อกอง
ยอมไหมไม่ยอมไม่ยอมยอม โอ้นอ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 นวลเนยระยะเออ โอ้นอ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 นวลเนยนะ สวัสดีสวัสดีวันนี้โชคดีโชคบอกมาพบแม่สาวรุ่นกระตอกมันนึกยังไงก็ไม่รู้โอ้แม่แม่สีทองทั้งงาผูกผ่องแผ้วพลันหน้าพงามไม่ดวงจันทร์มันนึกยังไงก็ไม่รู้
โอ้ลิเกมวนครับลิเกมวนนี่
คู่เคียงเหมือนกับ
มาเบิ่งด้วยครับเด้อ
อยากจะไก่เบื้องปากกับจมูกเบื้องแม่กับลูกอุ้มอยู่นี่ใจจะขาดจริงๆบอกแล้วนะลิงกลิงลิงกลิงลิงกลิงปั๊มแม่ให้ดู
นี่ครับ โอ้มวนหลาย
เราเป็นพนักงานการแสดงครับ
ว่า
ชิบหายแล้วเอามาแล้วกระเทยนักเลงแล้วล่ะ มาดิ
และแล้วเจ้ามังลายได้ยินเสียงอ่ะโวยวายครับ
โอ้ยเฮียนี่ใครเนี่ย เฮ้ยกูจะมาไม่ได้กัน
เอ้ากูจะมาด้วย
นี่ช่วยเลยเนี่ย
ปออะไรปออะไร
ป๋าไปไหนป๋า
นี่ปากพี่จริงเฮ้ย
ไหวไปเลยไม่รู้ใคร
ใครวะ
คู่แข่งเขาทราย
เขาใครวะ
เขาเมา
ไอ้ชิบหาย
เชื่อกู
ปากมึงเหี้ยจริง
ไหว
พี่เป็นคนที่จัดงานใช่ป่ะ
ไม่ครับ
มาถ่ายรูปใช่ไหม ใช่บอกฝากไปบอกเครื่องเสียงอะ
ว่า
เบาหน่อยดิ เปิดจะไปเหี้ยอะไรหนูหูชิบหาย
เขาลองเครื่องเสียง
ฮะ
งานก็มีพรุ่งนี้
อ๋อเหรอ
ลองเครื่องเสียง
บอกเครื่องเสียงก็ดังมากเลยนะขอบคุณที่เบาให้ไอ้แม่เย็ด
ครับผม
ไม่กูบอกดีมาก
อ๋อดีมากแจ๋วเลย
ขอบคุณมากนะ
เฮ้ยบอกยากเหี้ยขยับเลยไอ้เหี้ยน่ากลัวมาลุงเลย
เอางี้ดีกว่า
ว่าไง
กูให้มึงกลับไป
ขึ้นรถไว้ก่อน
มึงกลับไป
กูไม่กลับ
เราหยอกเล่นนะพี่นะมึงจะกลับไม่กลับ
กูไม่กลับ
เฮ้ยถ้ากูเรียกของไม่อยู่ไม่ได้
เฮ้ยมีของอ่ะ
จริง เอาพ่อมึงเลยเฮ้ยแขนซ้ายนี่สักเล่นเล่นเพชรยิ่งรัก
ว้า
เฮ้ยแขนขวานี่สักปัญหาสถานถิ่น
นั่นแน่
ขาฝาสักหมาหนอกเกาะเนวิน
ว้าว
เฮ้ยมาดูข้างหลังเว้ย
ทำไมวะ
สักทักษิณบินเข้าไทย
อุ้ย
แม่งหาแห้งไปหาแห้ง
แค่นี้ทำเป็นคุยเหรอ
แล้วมึงอะ
ตัวของการเมืองกูก็มี
ว่าไง
เดี๋ยวเจอของกู
มาปลุกมา
แขนขวาสักหุ่นคุณเทพเทือก
เฮ้ย
แขนซ้ายสักเลือกอภิสิทธิ์
ว้าวสุดยอดเลยว้าว
ว้าวยังไอ้เหี้ย จะตกใจทำเหี้ยอะไร
กูเข้ากันเหมือนกันนะเดียวกัน
ว้าวกูยัง กูว่ากบเกินไปงั้นแหละ
เบาๆ
พี่
ฝากบอกอีกทีนะเบาหน่อยโอเค
เดี๋ยวก็เบาแล้วเดี๋ยวเบาแล้ว
เดี๋ยวเบา
เดี๋ยวหยุดแล้วเดี๋ยวหยุดแล้ว
เดี๋ยวเสีย
ลิเกเดี๋ยวหยุดแล้วจะบ้าไอ้เหี้ยโดนตีขนาดนี้ แขนขวาสักคุณเทพเถื่อแขนซ้ายสักเลือกอภิสิทธิ์ขาซ้ายสักไว้นายชูวิทย์มาดูข้างหลังพี่เนี่ย
ว่าไงวะ
สักประยุทธ์จันทร์โอชา
ไอ้สัตว์มึงซื้อเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีของเหรอ
ไปตีแก้วเลย
ไอ้เหี้ย จะเรียกทำเหี้ยอะไร
มึงจะเกี่ยวอะไรกับมึง
ไอ้เหี้ยทีมงานลูกกบเล่นดีไหม
เอางี้
ลิเกล็อก ไม่กลับ
จะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
ไม่กลับพวกเรากลับ
ไม่กลับสิ ชอบพาตลอดพวกมึงเลย ขอบคุณพี่ชายนะครับมาถ่ายวิดีโอนะครับขอบคุณครับ
วิชา มีพอ จะขอลองพูด
เชิญเลย
อะไร
อะไรวะ
ใช้เยอะ
ทำไม
มันเบาแล้ว
เขาเปลี่ยนเพลงเปล่า
อย่าไปแซวดิ
ร้องไหม
วิชามีพอ จะขอลองพูด
เชิญเลย ไอ้หนุ่มถ้ามึงแน่
เสียงดีซะด้วย
ถ้าตีโตตอบจะตีให้หมอบกระแต
เดี๋ยวมึงก็แพ้ เป็นผง
อย่ามาหอนเห่าพวกไอ้เรามีหาง
มึงก็ลูกอีด่างหางด้วน
จะเตะให้กองขอร้องอย่ากวน
เดี๋ยวมึงโดนมัดสวนต่อยตรง
ลิเกด้วยกันฉันไอ้กลัวเก่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพระเอกหรือจะเก่งกว่าโก
ลิเกนครสวรรค์ด้วย
เฮ้ย
เดี๋ยว นี่อีเหี้ยมึงเก่งขนาดนี้กูช่วยมึงกับพ่อมึงเนี่ย อีชิบหายไม่น่าช่วยเลย สู้มัน
เอา เฮ้
มา
ติดตามชมผลงานการแสดงครับ ธรณีนี่
เอาไปกูทำหาเลยมึงก็สู้เลยมันยาว นี่ไงชื่อมึงอะ
โอ้ย ม่วนหลาย
โอ้ย
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
เอา เอ้ โอ้โห ใหญ่ไอ้นี่หา
เฮ้ยตังกูเฮียตังกู
ตัง
ตังกูเนี่ยหายไปเนี่ย
หายไปแล้วอยู่ไหนวะไอ้เยอะไป
ไอ้โน่นแล้วตังค์
เห็นเลยกูเห็นแต่หน้าต่อตากูเลย จริงไอ้เหี้ยช่วงโควิดนี่แหละ
ม่วนบ่ครับม่วนบ่ ม่วนอีหลีเลย
อ้าว
บ่ไปใส่เลย
อ้าวเรื่องทุกอย่างทุกอย่าง
ทหารของเราด้วยวะ
เฮ้ยช่วยด้วยใครเนี่ย
เป็นทหารของเราที่อยู่ภายในเมืองของสมเด็จพระราชบิดา บัดเพดานนี้มีศัตรูมันผู้นี้เป็นใครไปมีเรื่องกับมันได้ยังไง
มันเป็นใครไม่สำคัญตอนนี้มันทำร้ายเราช่วยเราก่อน
จะบอกให้รู้ว่าบุคคลคนนี้เป็นทหารของข้ามังกรสุภาราถ้าหากใคร